สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสินค้าและบริการในการดำรงชีวิต นะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยครูจะสอนในเรื่องของสินค้าและบริการนะคะ ว่าสินค้าและบริการเนี่ยคืออะไร นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของสินค้าที่มีความจำเป็นและก็สินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ สินค้าและบริการที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีความหลากหลายใช่ไหมคะ แล้วก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป โดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถแบ่งสินค้าได้ออกเป็น2ประเภท นะคะ ก็คือสินค้าที่จำเป็นแล้วก็สินค้าฟุ่มเฟือย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสินค้าจำเป็นนะคะ สินค้าจำเป็นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็จะประกอบไปด้วยปัจจัย4นะคะ ปัจจัย4เนี่ยได้แก่อาหาร ที่อยู่อาศัย นะคะ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค เรามาดูกันทีละอย่างนะคะ อย่างอาหาร อาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนเรานะคะ เพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะคะ แข็งแรง ดังนั้นนักเรียนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็อย่างเช่น ข้าว นม เนื้อสัตว์ ผัก และผลไม้ต่างๆนะคะ หรือว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่ เห็นไหมคะ สองก็คือที่อยู่อาศัย นะคะ ที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ที่คนเราเนี่ยใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นเป็นที่รับประทานอาหารของคนในครอบครัว เป็นที่พักผ่อนนอนหลับนะคะ เป็นที่หลบฝนหลบแดด เป็นที่ป้องกันจากภัยร้ายอันตรายต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยที่อยู่อาศัยจึงทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกปลอดภัย นะคะ อย่างเช่นบ้านของเราเองนะคะ และที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยจะมีหลายลักษณะก็อย่างเช่น บ้าน แฟลต คอนโดมิเนียมนะคะ นี่แหละก็คือเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อ่ะ3เนี่ยก็คือเครื่องนุ่งห่มนะคะ เครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็คือเป็นเสื้อผ้าที่คนเราเนี่ยใช้สวมใส่เพื่อช่วยปกปิดร่างกายและทำให้ร่างกายอบอุ่น นะคะ เสื้อผ้าเนี่ยมีความสำคัญหรือว่าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยมีความสำคัญต่อมนุษย์นั่นเอง นะคะ อ่ะ สี่ก็คือยารักษาโรค ยารักษาโรคก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ เป็นสิ่งที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราให้หายเป็นปกติ อย่างเช่นยาธาตุใช้สำหรับรักษาอาการท้องอืดเฟ้อนะคะ ยาแดงใช้สำหรับทาแผลสด ยาพาราเซตามอลใช้สำหรับลดไข้ นะคะเนี่ยยาก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะซึ่งเขาจะเรียกว่าปัจจัย4นะคะ นอกจากสินค้าจำเป็นที่เป็นปัจจัย4แล้วเนี่ยการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบันนะคะยังมีสินค้าและบริการต่างๆที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ก็อย่างเช่น ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพรถนะคะหรือเรียกว่ายานพาหนะ ยานพาหนะเนี่ยมีอะไรบ้างมีรถยนต์รถจักรยานยนต์ ใช่ไหมคะหรือว่ารถจักรยาน ที่เราใช้กัน นะคะ สองก็คือการขนส่งการขนส่งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ อย่างเช่นรถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าเครื่องบินเรือโดยสาร ใช่ไหมเอ่ย ใช่นะคะ แล้วก็3นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์การติดต่อสื่อสาร แล้วในปัจจุบันอุปกรณ์ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีหลากหลาย นะคะก็อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ ใช่ไหมคะ โน้ตบุ๊ก iPad นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารได้เพราะว่าของเราเนี่ยมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะ และต่อไป ก็คือ เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะเครื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็อย่างเช่นอะไรบ้างคะอย่างเช่นตู้เย็นโทรทัศน์ นะคะเครื่องซักผ้าพัดลมหรือว่าอุปกรณ์ทำกับข้าวต่างๆนะคะ หม้อเตา นะคะอันนี้ก็เป็นสินค้าที่นอกเหนือจากปัจจัย4ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบันของมนุษย์นั่นเอง นะคะ แล้วก็2ก็คือจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย นะคะ สินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ย เป็นสินค้าที่มุ่งตอบสนองความพึงพอใจด้านต่างๆของมนุษย์ เป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ สินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น เครื่องประดับเนี่ยมีอะไรบ้างคะ มีแหวน เห็นไหมคะ มีต่างหู มีสร้อยคอ นะคะ ประการที่2ก็อย่างเช่น เครื่องสำอาง เครื่องสำอางเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย มีลิปสติก ใช่ไหมคะ มีน้ำหอม มีครีมทาหน้าหรือว่าครีมทาผิวนั่นเอง นะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับบริการให้ความบันเทิง บริการให้ความบันเทิงเนี่ย มีอะไรบ้าง มีโรงภาพยนตร์นะคะ โรงภาพยนตร์ที่เราไปดูหนังกันนั่นเอง แล้วก็สวนสนุก เห็นไหมเอ่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเครื่องสำอาง หรือว่าบริการให้ความบันเทิงเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นไหม ไม่จำเป็น ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเครื่องประดับเนี่ย ใส่แค่ความสวยงาม เครื่องสำอางนะคะ ลิปแต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ บริการในความบันเทิงก็คือมีความ สุข นะคะ สนุกสนาน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรที่จะซื้อนะคะ การ เลือกซื้อสินค้าเนี่ยเราควรที่จะคำนึงความจำเป็นก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูในส่วนของสินค้าในปัจจุบันนะคะ บางอย่างเนี่ยก็จะมีลักษณะสินค้า จำเป็นแล้วก็สินค้าฟุ่มเฟือยรวมอยู่ในสินค้าชนิดเดียวกัน ใช่ไหมเอ่ย จึงต้องมีการพิจารณาถึงเจตนาในการใช้งานด้วย ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดนักเรียนใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ถือว่า เป็นความจำเป็นไหมคะ เป็นสินค้าจำเป็นไหม แต่ถ้านักเรียน ใช้ นำไปฟังเพลงเล่นเกม นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ถือว่ากลายเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเราใช้มันเป็นประโยชน์ก็มันก็มีความจำเป็น ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยเช่นกัน ซื้อมาเพื่อฟังเพลงเล่นเกมอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยและก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกซื้อสินค้าเนี่ยเราควรคำนึงถึง ความจำเป็นด้วยนะคะในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเนี่ยก็จะมีอยู่2ใช่ไหมคะเรามาทบทวนกันก็คือสินค้าที่จำเป็นและก็สินค้าที่ฟุ่มเฟือย ใช่ไหมเอ่ย ในส่วนนี้ นักเรียนคงจะเข้าใจว่าสินค้าที่จำเป็นกับสินค้าที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะ สำหรับวันนี้ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะหรือว่าชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่1หน้า98นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ